สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎหมาย PDPA นะคะ กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของคนไทย ถ้าใครจะเก็บใช้หรือเปิดเผยข้อมูลของเรา เช่น ชื่อนามสกุล ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ รูปถ่าย หรือแม้แต่เลขบัตรประชาชน เขาจะต้องขอความยินยอมจากเราก่อนทุกครั้ง หากเราไม่ยินยอม เขาก็ไม่มีสิทธิ์ใช้ข้อมูลของเรา ยกเว้นบางกรณีที่กฎหมายอนุญาต เช่น เพื่อปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อช่วยชีวิตหรือเรื่องความปลอดภัย หรือมีเหตุผลที่จำเป็นและเหมาะสมจริงๆนะคะ เราในฐานะเจ้าของข้อมูล มีสิทธิ์หลายอย่าง เช่น ขอความเข้าถึงหรือดูข้อมูลของตัวเอง ว่าเขาต้องเก็บอะไรไว้บ้าง ขอให้แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องหรือลบออก ถอนความยินยอมที่เคยให้ไป หรือแม้แต่ยื่นเรื่องร้องเรียนถ้ารู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิ์ หากมีการละเมิดสิทธิ์ PDPA โทษก็ไม่เบาเลยนะคะ อาจโดนปรับสูงสุด ห้า ล้านบาท หรือถึงขั้นติดคุกได้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเรากรอกเบอร์โทรศัพท์สมาชิก แล้วร้านเอาเบอร์เราไปใช้ส่งโฆษณาโดยที่เราไม่ได้ยินยอมก่อน แบบนี้ผิด PDPA นะคะ หรือถ้าใครเอารูปเราไปลงโซเชียลโดยไม่ขออนุญาตจากเราก็เสี่ยงผิดกฎหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปเจ้าของธุรกิจร้านค้าโรงเรียนบริษัท หรือหน่วยงานรัฐถ้ามีการเก็บใช้ข้อมูลของใครก็ตาม ต้องปฏิบัติตาม PDPA อย่างเคร่งครัด ทุกคนที่มีข้อมูลของผู้อื่นอยู่ในมือถือ ต้องระวังให้ดีและทำให้ถูกต้องตามกฎหมายอยู่เสมอ เพื่อเคารพสิทธิของกันและกัน และไม่ต้องเสี่ยงโดนปรับหรือร้องเรียนและรับโทษภายหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ